เห็นช้างชูงวงควงแขนกันเข้ามา
ก็คือ
เที่ยวเลยดีกว่าช้างจะทำให้เธอมั่นใจ
เกิดจากการที่คุณตานะครับกับคุณยายเนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งนะครับปั๊มเชลแห่งนี้นะครับผมโดยที่คุณตาคือคุณสมศักดิ์หิริโอตปะนะครับ
มาตรฐานการท่องเที่ยวไทยมั่นใจไม่ต้องกลัวหรอกนะ มองหาช้างชูงวงเพราะนี่คือมาตรฐานการท่องเที่ยว
คุณยายนะคือคุณยายปราณีหิริโอตปะนะครับผมเป็นผู้ก่อตั้งนะครับก็เป็นรุ่นแรกรุ่นที่1นะครับในการก่อตั้งรุ่นที่2นะครับคือรุ่นคุณพ่อคุณแม่นะครับก็คือคุณกรทัศน์คุณาวุฒินะครับกับคุณมารยาทคุณาวุฒินะครับผมเป็นรุ่นที่2ที่ ดูแลกิจการต่อมานะครับส่วนผมเองนะครับกับน้องๆเป็นรุ่นที่3นะครับผมก็คือเป็นรุ่นหลานแล้วนะครับผมอันนี้คือถือว่าเป็นกิจการที่ตอนนี้ดำเนินการถึงปีนี้เนี่ยเข้าปีที่47นะครับเราทำปั๊มนะครับผมปั๊มเชลมาเนี่ยปีนี้เป็นปีที่47แล้วนะครับผมก็ เราให้ความสำคัญนะครับเรื่องของตัวห้องน้ำนะครับแล้วก็ความปลอดภัยต่างๆนะครับเพราะปั๊มน้ำมันเนี่ยครับก็เปรียบเสมือนนะครับห้องรับแขกนะครับผมเพราะว่าเราเปรียบเสมือนเป็นที่ที่จะมีแขกนะครับเดินทางไปมานะครับแวะมาใช้บริการนะครับรวมถึง ห้องน้ำด้วยเช่นกันพื้นที่ในส่วนของกิจการเนี่ยตัวส่วนของด้านหลังนอนออยครับจะมีร้านนะครับข้าวแกงคุณยายนะครับผมร้านบ้านตากาแฟนะครับร้านซาลาเปาเหล่ากงนะครับผมแล้วก็ร้านนมมิลแลนด์นะครับ ในช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับก็ต้องยอมรับว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวเองเนี่ยก็ลดน้อยลงนะครับผมแต่ว่าถ้าเราสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวนะครับไม่ว่านักท่องเที่ยวจะเป็นชาวต่างชาตินะฮะโดยโซนนี้จะเป็นโซนที่นักท่องเที่ยวเนี่ยจะเดินทางไปทางจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดนะครับโดยมีเป้าหมายไปที่เกาะช้างนะครับเกาะกูดนะครับผมรวมถึงในตัวของหาดเจ้าหลาวนะครับที่จังหวัดจันทบุรีนะครับเราเองเนี่ยจะเป็นจุดพักรถในช่วงทั้งขาไปและก็ขากลับนะครับก็ พอลูกค้าเนี่ยทราบว่าเราเนี่ยครับผมได้รับมาตรฐานทั้งตัวของชาพลัสนะครับจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับรวมถึงเราได้รางวัลนะครับเรื่องของห้องน้ำมาตรฐานอาเซียนนะครับก็เป็นรางวัลที่การันตีนะครับให้ทางนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ผู้ประกอบการต่างๆที่มีกิจการในการเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวก็มั่นใจที่จะมาแวะใช้บริการกับเรานะครับไม่ว่าจะเป็นของการทานข้าวนะครับการดื่มกาแฟนะครับการเข้าห้องน้ำตรงนี้เนี่ยทำให้นักท่องเที่ยวนะครับมั่นใจว่าเราเนี่ยมี มาตรการต่างๆรองรับนะครับในการป้องกันโควิด -19 ครับผมก็มีการสื่อสารนะครับกับพนักงานในองค์กรนะครับให้ตระหนักนะครับถึงความสำคัญนะครับของการดูแลความ ความสะอาดนะครับการ ทำความสะอาดในบริเวณจุดเสี่ยงต่างๆนะครับด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อโรคนะครับทุกๆ1ชั่วโมงนะครับผมรวมถึงการบริการจุดแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับทุกจุดเลยนะฮะของห้องน้ำนะครับผมทั้งทางเข้านะฮะแล้วก็ตัวของร้านอาหารต่างๆเองก็มีจุดบริการแอลกอฮอล์ด้วยเช่นกันนะครับพนักงานสวมแมสตลอดเวลานะครับ มีการฉีดวัคซีน ป้องกันโควิด -19 นะครับให้กับพนักงานที่ปั๊มเราใน 100% เลยนะครับรวมถึงคนในครอบครัวของพนักงานเองก็เช่นกันนะครับแล้วก็ ดูแลนะครับ ให้เขาสามารถรับ วัคซีนโควิด -19 100% โอกาสนี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับเชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ มาแวะที่ปั๊มเชลจุดพักรถตายายนะครับด้วยความมั่นใจนะครับด้วยความอุ่นใจนะครับว่าจะ ปลอดภัยนะครับเพราะเรามีมาตรการป้องกันโควิด -19 ที่เข้มข้นและเข้มงวดนะครับก็อยากทุกท่านมาแวะใช้บริการนะครับที่ปั๊มเชลจุดพักรถตายายนะครับ
น้ำสำหรับนั่งชักโครกนะคะ ซึ่งจริงๆ อันเนี้ยเราเชื่อว่าคนนักท่องเที่ยวทุกคนหรือคนที่จะเข้าห้องน้ำทุกคน
เห็นช้างชูงวงควงแขนกันเข้ามา
เหมือนที่เมื่อกี้ทางคณะครับนั่งกินกาแฟอยู่ ร้านข้าวแกงเราไม่ต้องเปิดแอร์เลย
เที่ยวเลยดีกว่าฉันเธอมั่นใจ
เราปลูกต้นไม้แทน ความร่มรื่นนะครับ
มาตรฐานการท่องเที่ยวไทยมั่นใจไม่ต้องกลัวหรอกนะ มองหาช้างชูงวงเพราะนี่คือมาตรฐานการท่องเที่ยวไทย
นั้น
นี่คือมาตรฐานที่ช้างชูให้เธอได้ชัวร์ ลองมองที่ช้างให้